โดยภายในงานพระอารีพงษ์ ธัมมิโก ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้เมตตามาร่วมประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้ โดยทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี จากนั้นคณะศรัทธาสาธุชนได้น้อมนำผ้าไตรอัญเชิญเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยใจที่เปี่ยมล้นในบุญกุศลที่ทุกท่านตั้งใจมาร่วมบุญในวันนั้น ในการนี้คณะประธานรองมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาจำนวน 6 คณะ ก็ได้น้อมใจไว้ศูนย์กลางกาย เชื่อมสายบุญสายสมบัติกับมหาปูชนียาจารย์ ทรัพย์สมบัติที่ทุกท่านหามาได้ยาก ได้นำมาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นเสบียงติดไปภพชาติหน้า พร้อมด้วยท่านประธานผ้าป่าคือ กัลยาณมิตรสนั่น กัลยาณมิตรลุย กัลยาณมิตรกฤษณี กัลยาณมิตร วานิช บัณฑิต นพรัตน์ ก็ได้อัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่กัลยาณมิตรกฤษณี และกัลยาณมิตรวานิช บัณฑิตนพรัตน์ จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า จากนั้นท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายกุฏิ โดยมีกัลยาณมิตรอุไรเพาะบุญ และกัลยาณมิตรธนธรรม ธิระทวัชชานนท์นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรหนูศิลป์และกัลยาณมิตรสิริลักษณ์กิติพงศ์สถาพร พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม ผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรประภัสสรกิติโสภาพรและกัลยาณมิตรด็อกเตอร์อดิศรกิติโสภาพร และในโอกาสนี้คณะประธานผ้าป่าก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญ ซึ่งการสร้างกุฏิถวายแด่หมู่สงฆ์นั้น ถือได้ว่าเป็นยอดของสังฆทาน และพระพุทธองค์ยังทรงแสดงไว้ว่า ผู้ใดให้ที่พักอาศัย ผู้นั้นชื่อว่าให้สิ่งทั้งปวง ที่พักอาศัยนั้นย่อมบรรเทาความหนาว ความร้อน ป้องกันฝนแดด ย่อมมีบุญเจริญในกาลทุกเมื่อ ทั้งกลางวันกลางคืน ซึ่งเป็นประโยชน์ในการบำเพ็ญสมณะของคณะสงฆ์เป็นอย่างยิ่ง
ศูนย์ปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบกำลังพัฒนากำลังสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อที่จะรองรับงานพระพุทธศาสนา ก็ไม่ว่าจะเป็นงาน บวชพระนะครับบวชสามเณรหรือว่าจัดอบรมนักเรียนหรือจัดปฏิบัติธรรมให้แก่สาธุชนอย่างนี้นะครับก็จะเห็นว่า ต้องการการพัฒนาอีกมากมายนะครับแล้วก็ที่เราทำบุญผ้าป่าไปในแต่ละเดือนเนี่ยก็อย่างเช่นมีการถวายแอร์ถวายลิฟต์นะครับ อย่างวันนี้ก็มาถวายที่พักสงฆ์อย่างเงี้ยสิ่งที่เราถวายกันไปเนี่ยในแต่ละเดือนพอเรากลับมาในการร่วมบุญผ้าป่าเดือนถัดไปอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นสิ่งที่เราถวายขึ้นมาแล้วก็แบบแล้วมันก็ได้ใช้จริงอย่างเงี้ยก็เราก็จะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำบุญไปพระได้ใช้สามเณรได้ใช้สาธุชนผู้มีบุญได้ใช้เนี่ยเราก็จะยิ่งเกิดความปิติภาคภูมิใจมากขึ้น
การที่เราได้สนับสนุนงานพระศาสนาส่วนหนึ่งก็คือว่าเราอย่างน้อยก็เป็นบุญจิตติดตามตัวเราไปได้สร้างที่พักสงฆ์นะฮะให้กับศาสนาเพื่อจะสืบทอดอีกต่อไปในความปลื้มในความที่ว่าเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ทำไมเรามาทุ่มเทการสร้างบุญบารมีก็เพราะบุญนะครับที่จะทำให้เราสำเร็จทุกอย่างก็ถือว่าเป็นบุญของชาวสมุทรปราการทุกท่านนะครับ ที่ได้สั่งสมบุญได้สร้างบุญนะฮะที่ท่านอยู่ใกล้ไกลก็ดีก็ยังได้สร้างที่พักสงฆ์ก็ถือว่าเป็นบุญอันเลิศนะครับก็ขอเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านนะครับให้มาร่วมกันนะครับ มาสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ว่าชาวสมุทรปราการบางบ่อหรือว่าใกล้เคียงทุกท่านนะครับก็ให้มาสั่งสมบุญมาสร้างบุญครับบุญเท่านั้นที่จะตามติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติบุญเท่านั้นที่จะส่งเสริมให้เราสำเร็จทุกๆประการครับ
โอ้ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ามาตั้งแต่ตอน พระอาจารย์ท่านพามาดู บอกว่าจะสร้างที่อบรมให้เยาวชนแล้วก็บวชพระที่นี่ ก็ท่านก็พามา เป็นท้องนาเป็นบ่อเลยค่ะ ก็แต่ว่าท่านก็เล่าด้วยความมุ่งมั่นนะคะเราก็ช่วยกันเท่าที่ช่วยได้ค่ะตอนแรกๆก็เป็นเต็นท์เต็นท์เต็นท์แล้วก็พระอาจารย์ก็สร้างที่พักค่ะ ก็สร้างเองไม่รู้จะทำไงก็เลยไปซื้ออุปกรณ์ ที่ใช้มือถือสว่างอะไรอย่างเงี้ยท่านจะได้ทำคนเดียวได้ ก็เสร็จหลายหลังค่ะ แล้วก็พอท่านบอกจะสร้างอาคารปฏิบัติธรรมเพราะเดิมเป็นเต็นท์ฝนตกแดดออกก็ลำบาก ก็เลยเอาลูกน้องตอนนั้น กำลังทำก่อสร้างอยู่ก็มาช่วย ปักหมุดเพื่อลงเสาเข็มนะคะ พอมาอีกทีก็อ้าวไม่ก้าวกระโดดก้าวกระโดดทุกทีเลยแต่ท่านก็อบรม ตั้งแต่ตอนเป็นเต็นท์จนกระทั่งอาคารยังไม่เสร็จท่านก็ใช้ เราก็โอ้ท่านได้ใช้งานจริงๆนะปลื้มค่ะปลื้มได้ใช้จริง ท่านตั้งใจอบรมเยาวชนแล้วก็บวชพระ เราอยากช่วยตรงนี้ก็ 12 พฤศจิกายนนี้เชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาร่วมช่วยกัน ให้เสร็จสมบูรณ์จะได้อบรม เยาวชนของสมุทรปราการให้มากๆค่ะ